แต่งชุดขาวๆมากันนะจ๊ะ เพราะเราจะต้องเข้าไปในมหาวิหารไปอยู่ต่อหน้าพระเดชคุณหลวงปู่นี่ ต้อง ให้ความเคารพท่าน เพราะว่าท่านได้ ถ่ายทอดความรู้ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นแก่นของชีวิตให้กับเราและมวลมนุษยชาติ เพราะทุกคนนี่ เกิดมาก็ ต้องการที่จะ เข้าถึงแก่นของชีวิต แต่ถ้าไม่เจอท่านเนี่ยเราก็คลำหากันไม่เจอ ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนมันคืออะไร ชีวิตคือความเป็นอยู่นี่นะเออคือธาตุเป็นมันยังอยู่กับเรา เหมือนต้นไม้เนี่ยมีชีวิตเพราะธาตุเป็นมีอยู่ แต่พอเราไปโค่นตัดมาเป็นไม้กระดานเนี่ยนะ ธาตุเป็นออกเหลือแต่ธาตุตายเป็นไม้กระดาน เราเช่นเดียวกันชีวิตประกอบด้วยกายและใจนี่ ถ้าใจไม่อยู่ เหลือแต่กายจะเป็นอสุภะนี่ เขาก็เรียกว่าไม่มีชีวิต เห็นไหมจ๊ะ หรือสูญเสีย ความเป็นไปแล้ว ที่เรียกว่าเสียชีวิต นี่ไงเออ เสียชีวิต นี่นะ แต่ว่าต้นไม้แม้มีชีวิตแต่ไม่มีจิตใจนะ ไม่เหมือนมนุษย์สัตว์ อย่างนี้มีทั้งชีวิตและจิตใจ เขาก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาในยูนิฟอร์มใหม่อย่างนี้ ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมที่ถูกกระทำเอาไว้ ทีนี้แก่นของชีวิตมันจะต้องอยู่ตรงกลางของความเป็น ความเป็นมนุษย์ ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แก่นมันจะอยู่ตรงกลาง แต่ไม่ค่อยมีใครมาพูดถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัส มัชฌิมาปฏิปทาหนทางสายกลาง แต่ว่ามักจะเข้าใจในระดับพื้นผิว ไม่อยู่ในระดับ ลึกซึ้ง นี่นะจ๊ะ ก็เออ มัชฌิมาปฏิปทาหนทางสายกลางคือ ไม่ ปฏิบัติตนหรือทำความเพียร จนความลำบากเบียดเบียนตัวเอง หรือ อืมเพลินเกินไป นี่นะจ๊ะ อย่างนั้นไม่มีทางประสบความสำเร็จที่จะเข้าถึงแก่นของชีวิต ได้ ก็มักจะเข้าใจกันแค่นั้น แต่พอมีการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่แหละ จึงทำให้เราทราบว่าแก่นชีวิตอยู่ตรงกลาง เป็นแก่นกลางกาย เราตั้งอยู่ตำแหน่งไหนท่านบอกหมดเลยโดยไม่ปิดบังอำพรางเลย อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้น เมื่อใครไปถึงแก่นของชีวิตแล้วก็ได้ชื่อว่าสมหวังในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่นะจ๊ะ ทุกคนจะมีความรู้สึกพึงพอใจมีความสุขมากเลยว่า อืม เราเนี่ยแค่มีกายมนุษย์นี่ แค่ครึ่งกาย ท่อนบนนะ ไม่ใช่เหลือครึ่งล่าง แต่ครึ่งล่างก็เรียกไม่มีชีวิต ครึ่งบนแล้วก็ มีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็ถือว่า น่าพึงพอใจ ที่เราสามารถใช้ส่วนที่เหลือนี้ เข้าถึงแก่นของชีวิตได้เพราะยังมีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่ไม่ใช่เหมือนอย่างคำน้อยแสงใจเห็นไหม คุณแม่มหัศจรรย์ที่โลกไม่มีวันลืมเลือนเนี่ย นั่นไง เพราะฉะนั้นนี่ เมื่อเข้าถึงแก่นชีวิตแล้วก็จะมีความพึงพอใจพระเดชพระหลวงปู่ท่านสอนอย่างนี้ ดังนั้นท่านจึงมีพระคุณต่อเรามาก ที่เราจะมาหล่อรูปเหมือนท่านโดยทองคำเพราะว่าท่านมีพระคุณแล้วก็เป็นบุญของเรา อย่างนี้นะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจัดสัมมนา แล้วก็เราจะมาพบกันในวันธรรมชัย ต่อหน้าพระเดชรูปหล่อทองคำของท่าน ที่ประดิษฐานณมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีนี่แหละ เราจะแต่งชุดขาวๆ มีความพร้อมมาเลย